สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ 1 นาทีสุขภาพดี by Jakree นะครับ คราวที่แล้วผมก็ได้ให้ตัวอย่างไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายอยู่กับบ้านในช่วงภาวะวิกฤตโควิด -19 นะครับสำหรับคราวที่แล้วก็มีคำถามเข้ามาว่าอ้าวแล้วถ้าเราไม่มีดัมเบลเราจะออกกำลังกายยังไงล่ะนะครับ วันนี้ผมก็มีให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมก็จะใช้ อันนี้เลยนะครับ เป็นแผ่นยางออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าผมจะทำอะไรบ้างกับแผ่นยางอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย โอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายทีนี้จะบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ วันนี้จะเห็นว่าของผมใช้แผ่นยางสีม่วง แผ่นยางมันจะมีหลายขนาดนะครับ ก็จะมี แล้วแต่สีนะครับ จะมีสีม่วง สีฟ้า สีเขียว บางที่ก็จะมีสีดำแล้วก็มีสีชมพูด้วย แต่ละแผ่นแต่ละขนาดความหนักนะครับ ความหนาของแผ่นยางก็แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายใหม่อาจจะใช้เขียวก็ได้นะครับ เขียวนี่คือบางสุดก็จะเบาสุดนะครับ เราลองไปลองน้ำหนักที่เหมาะกับเราดูนะครับ แล้วเราก็จะสามารถออกกำลังกายได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็ได้สุขภาพจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ1 นาทีสุขภาพดีบาย Jakree นะครับ ก็ อยากให้เคล็ดลับนิดหนึ่งสำหรับคนที่ อยู่ทำ work from home นะครับ อยู่กับบ้านแล้วก็อยากควบคุมน้ำหนักด้วยเนี่ยนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราทานอาหารให้ได้สัดส่วนนะครับ คุณค่าทางอาหารแล้วก็ในกลุ่มของสารอาหารนะครับ แล้วก็ทานอาหารให้ครบ 3 มื้อนะครับ ตามหลักของสุขภาพนะครับ แล้วไขมันกับเราก็จะจบกันนะครับ วันนี้ 1 นาทีสุขภาพดีบาย Jakree นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับในเรื่องของการลดน้ำหนักลดไขมันหรือออกกำลังกายนะครับ สามารถ ถามมาได้นะครับใน Facebook ข้างใต้นี้นะครับ ใต้โพสต์นี้นะครับ แล้วผมก็จะมา ให้ความรู้นะครับ แล้วก็ตอบไปใน Facebook นั้นนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ